ช่วงที่น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
เขาคนนี้เป็นคนแรกที่ประพันธ์ไพ่ Root of Asia Tarot ที่ได้รับความนิยมจากนักสะสมและนักอ่านไพ่ทาโร่ชั้นนำทั่วโลก จนได้รับการตีพิมพ์ถึง 5 ภาษา กลายเป็นไพ่ที่มีราคาจำหน่ายสูงถึงชุดละ 168 เหรียญสหรัฐ และได้รับการโหวตจากเว็บไซต์ในต่างประเทศให้เป็นไพ่ยอดเยี่ยมและยอดนิยมระดับ 5 ดาวตลอดกาล เทียบเท่าไพ่ชุดที่เป็นที่สุดของโลก ปัจจุบันร่วมงานกับศิลปินชุมพลอักพันธานนท์สร้างไพ่ทาโร่ชุดวิถีแห่งการตื่นรู้ ภาพในตนเอง Crazy Wisdom Tarot ผลงานแห่งมิตรภาพที่ยาวนานมากกว่า 30 ปี พบกับศิลปินผู้รังสรรค์งานศิลป์แห่งไพ่ทาโร่ทั้งสองท่านได้ ในช่วงตอมแมลงวัน
ช่วงตอมแมลงวันขอต้อนรับอาจารย์ถาวรและอาจารย์ชุมพลนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
เมื่อสักครู่นี้ที่ฟังจากโปรยไปผู้ประพันธ์ไพ่ทาโร่ผ
ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับ
ู้ประพันธ์ไพ่คืออะไรครับอาจารย์ถาวร
เราก็จะเป็นคนเขียนตำราครับ
ครับ
แล้วก็บอกศิลปินว่าเราต้องการไพ่แบบไหน
อืม
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยศิลปินวาดรูป
ครับ
แต่ว่าไพ่เนี่ยคนที่เข้าใจทาโร่เนี่ยจะเป็นคนที่บอกนามธรรมที่ซ้อนอยู่ในไพ่
คือเหมือนเป็นการตีความหมายในไพ่ใบนั้นๆว่าหมายถึงอะไร
อ๋อ
ถูกต้องไหมคะ
ถ้าใช้คำว่าตีความหมายเนี่ยมันจะผิดพลาดทันที
อืม
นะครับเหมือนกับว่าเราพยายามจะบอกว่าความรักเนี่ยแปลว่าอะไรมันแปลไม่ได้
ครับ
อืม
มันเป็นความรู้สึก เพราะฉะนั้นศิลปินเนี่ยเขามีความสามารถในการถ่ายทอด
อืม
เราก็จะให้เขาถ่ายทอดความรู้สึกของความรักเป็นภาษาภาพ ที่เป็นสากลและทำให้คนเข้าใจได้
อืม ครับ
คณะศิลปินก็จะใช้
อืม
skill ใช้ทักษะต่างๆเนี่ยในการนำเสนอในสิ่งที่เราต้องการสื่อสาร เพราะความรักเนี่ยอย่างเราพูดถึงความรักเนี่ยมันไม่ต้องเรียน
ครับ
มันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ของสัตว์ทุกชนิดใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
คราวนี้ถ้าเราลึกลงไปตรงนั้นเนี่ยเราจะหลุดไปจากโหมดของความจำกลับไปที่ความรู้สึกตื่นรู้ภายใน
อ่า อืม
อืม
ตัวเอง
ครับ
ครับ
อืม
ดูเหมือนเป็นนามธรรมพอสมควรเนาะ
จริงๆเรายุ่งเกี่ยวกับนามธรรมทุกวันนะฮะแต่บางที
ค่ะ
ครับ
เราไม่เข้าใจเพราะว่า เราไปติดอยู่กับความคิดแล้วก็เหตุผลแล้วก็บทบาททางสังคมที่คนมอบให้เรา
อืม
ค่ะ
ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยขั้นตอนของการประพันธ์ไพ่ทั้งชุด
ครับ
Root of Asia ด้วยนะครับแล้วก็ Root Crazy Wisdom ด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ เป็น Crazy Wisdom Tarot ครับ
Crazy Wisdom Tarot เนี่ยระยะเวลาในการจัดทำกว่าจะออกมาเป็นไพ่ทาโร่ทั้งสองชุดนี้ได้ใช้เวลานานขนาดไหนฮะ
ครับ ตัว Root of Asia เนี่ยผมให้ศิลปินอำนาจจันทร์ประชาวาสนะครับเมื่อ10
ครับ
กว่าปีมาแล้วนะครับ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ย ผมใช้เวลาในการตกผลึก ความเข้าใจภายในอีก10กว่าปี
อืม
ครับ
ครับในการที่จะมาทำชุด2ชุดใหม่ออกมานะครับช่วงที่ทำ
อืม
Root of Asia ตอนนั้นเนี่ยผมขายงานไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
นะครับแล้วก็ให้บริษัท AG Muller คาตามันไดเนี่ยพิมพ์ออกมาทั้งหมด5ภาษานะครับ
อืม ครับ
ก็คือภาษาอังกฤษนะครับภาษาฝรั่งเศส
ค่ะ
นะครับภาษาสเปน
อืม
นะครับภาษาเยอรมันแล้วก็เป็นชุดที่ limited ก็คือชุดเช็กโกสโลวาเกีย
ครับ
นะครับราคาแรกๆออกมาขายในอยู่ประมาณ22เหรียญ
อืม
US
อืมตีเป็นเงินไทยก็สัก 600-700 บาท
นะครับพออยู่ไปอยู่มาใช่ พอมาถึงตอนนี้นะครับตัวไพ่อังกฤษเนี่ยที่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะอยู่ที่ประมาณ160กว่าเหรียญ US
โอ
โอ้โฮ
้ ทำไมถึงมูลค่าถึงได้เพิ่มไปมากขนาดนั้นนะคะ
มูลค่าที่เพิ่มเพราะว่า เมื่อเราใช้งานเนี่ยอยู่ในตลาดโลกสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ตลาดโลกเนี่ยมันเป็นมหาสมุทรบ้านเราเนี่ยยังเป็นคลองเป็นแม่น้ำเป็นทะเลเราไม่เคยติดมหาสมุทรใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
คนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะเห็นว่า ไพ่เนี่ยมันใช้งานได้จริงแค่ไหน
อืม
เราเอาไปใช้ปั๊บเนี่ยมันมีความลึกทางด้านจิตวิญญาณด้านจิตใจยังไงแล้วมัน
อืม
ครับ
สามารถนำไปช่วยเหลือคนที่เขาประสบปัญหาขาดกำลังใจในชีวิตได้ยังไง
อ๋อ
พอมันติดตรงนี้ปั๊บแล้วกับงานอาร์ตเนี่ยซึ่งศิลปินแต่ละท่านเนี่ยทุ่มเทลงไปเนี่ย
อืม
ครับ
มันไม่ได้ยากเลยที่จะทำให้งานตัวนี้ประสบความสำเร็จได้เพราะ
ครับ
ค่ะ
ผมขายตอนแรกผมขายฝั่งยุโรปก็คือนำเสนอไปนะครับแต่คราวนี้เวลาเราไปที่ยุโรปเนี่ยถ้าเราเอาความเป็นยุโรปไปขายยุโรปเราทำไม่ได้
อืม
เราเอา
อืม
อืม
ความเป็นเอเชียความมีรากลึกทางจิตวิญญาณของเราเนี่ยเชื่อมเข้าไปในจิตใจเขา
ค่ะ
อืม
เพราะความรักเนี่ยมันนำทาง
ครับ
เมื่อมันเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยทุกอย่างทำงานเองธรรมชาติเป็นตัวจัดสรร
ครับ
นะครับชุดภาษาอังกฤษเนี่ย160กว่าเหรียญพอถ้าชุดเช็กโกสโลวาเกียเนี่ยเท่าที่ผมทราบล่าสุดเนี่ยน่าจะเกิน 50,000 บาทต่อชุด
50,000 บาทต่อชุดนะ
น่าจะเกินนะครับผมซื้อเมื่อหลายปีก่อนก็แพงมากเราเองไม่ได้เก็บเพราะเราก็ทำเสร็จเราก็ปล่อยเลย
ครับ Root of Asia นี่มีกี่ใบฮะ
มี78ใบครับ
78 ใบนะฮะทีนี้มาที่อาจารย์ชุมพลนะครับ Crazy Wisdom Tarot ใช้เวลาในการจัดทำนานขนาดไหนฮะ
ก็หมายความว่าตั้งแต่เริ่มพูดคุยกันเรื่องนี้มันนานมาก นับเป็น 20 ปีแล้วก็
ครับ โอ้โห
เราก็คิดว่า ทุกอย่างมันง่ายเพราะเราเป็นคนวาดรูปเร็วไง
อืม
อืม
ทำไปทำมาเรารู้สึกว่าโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เราต้องเบรกกับอาจารย์ถาวรหลายครั้งว่าอุ๊ย
ค่ะ
ครับ
มันไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิด เพราะว่าการเอาชีวิต
อืม
มวลมนุษย์เนี่ยมารวมอยู่ในสำรับหนึ่งเนี่ย มันต้องมีทุกอย่างไง
ครับ
การตีความแต่ละอย่างที่เรามีความเข้าใจแล้วบางครั้งเนี่ย เรานึกไม่ออกจริงๆว่าบางคำบางคำอย่างคำว่า แบบกาลเทศะเนี่ยนึกภาพออกไหมฮะ
โอ้โห
อืม
เราจะเอา
จะตีเป็นภาพอะไรนึกไม่ออกเลยฮะ
ใช่ มันนึกไม่ออก
ครับ
จุดนี้ต่างหากที่ผมรู้สึกว่า วันหนึ่งวันหนึ่งที่ไฟไหม้ที่วัดที่ญี่ปุ่นโตเกียวอะครับพุทธรังสีวันที่
อืม ครับ
9เราได้รับข่าววันนั้นเลย เสร็จปุ๊บมันก็สะเทือนใจเพราะว่า อย่างน้อยบ้านเราเคยไฟไหม้ใช่ไหมเราจะรู้สึก
ครับ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะวันที่9เนี่ยมัน เราจองตั๋วไปเลยด่วนจองด่วนก็ไปถึงวันที่
อืม
อืม
12ไปถึงเห็น ไฟไหม้หมดแล้วกำลังเคลียร์ของกันแล้วอะฮะ
ครับ
เราก็อาสาขอนอนวัด
อืม
แล้วก็ตอนเช้าเราก็เห็นเลย ก็เห็นภาพก่อนก็คือทุกอย่างมันดำหมดอะฮะมีหน่อไม้ขึ้นมาตั้งคืบสี
ครับผม
อืม
สว่างเป็นเหมือนสีทอง
ครับแสดงว่าตอนที่วาดเนี่ยไม่ยากแต่ว่าตอนยากคือตอน
ค่ะ
คิด
จูน
ใช่ครับ
ความคิดกันระหว่างอาจารย์ถาวรกับอาจารย์ชุมพล
ครับ ใช่ครับแล้วช่วงเวลานั้นเราไม่ได้คิดหรอกเรื่องไพ่ เพราะว่าเรื่องไพ่เนี่ยมันเป็นเรื่องการตกผลึกแต่ละช่วงเวลาของชีวิต การทำแต่ละใบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันสาหัสในเรื่องของ มันใช้เวลาตั้งใจไม่ได้มันต้องใช้การผ่านเวลาซึ่งถึงเวลาอันควรน่ะผมเชื่ออย่างนั้นนะ
ครับ
เพราะวันที่เราเจอนกอีกาที่เกาะยอดเศียรพระ เรานึกเลยว่าโอ้อาจารย์ถาวรไพ่เสร็จหมดแล้วคำว่ากาลเทศะมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม อืม อืม
เราเกิดจากวัดตรงนี้เราถึงจัดงานเพื่อเขาไง
คือเป็นการถ่ายทอดผ่านอารมณ์และความรู้สึก
ใช่ครับ
ครับ
มากกว่าเหตุผลมากกว่า ตรรกะอะไรใดๆทั้งหมด
จริงๆอยากจะบอกว่ามันเลยจากความคิดออกไป
อืม
เพราะความคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งนะครับคนเราเนี่ยมีสัญชาตญาณเพราะฉะนั้นเวลาความคิดมันคิดไปออกไปทางไม่ดีเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของความไม่สบายใจ
ครับ อืม
แต่ตัวนี้คือความรู้สึกหรือสัญชาตญาณที่พัฒนาไปในเชิงของปัญญา
อืม
ทำให้เราเข้าใจตัวเราเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นไพ่ชุดนี้ถึงชื่อไพ่
ครับ
Crazy Wisdom Tarot เป็นการตื่นรู้ก่อน ถ้าเราไม่รู้จักตัวเองเนี่ยฮะเราไม่ตื่นขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราไม่มีทางมองเห็นนะฮะเพราะเราจะมองทุกอย่างเนี่ยผ่านหน้าต่างของความคิดเรา
อืม
เราก็เป็นมนุษย์มือสองทุกคนก็ใส่ความคิดลงไปทำให้เรารู้ว่าจริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ยเราเป็นใคร แต่เราไม่เคยรู้ว่าแท้จริงเนี่ยเราคือใคร
ครับ
อืม
นะครับ ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ทุกคนก็จะเดินกันเหมือนเป็ดเลยตามแบบนี้แบบนี้เรารับข้อมูล
เออ
รับข่าวสาร รับความคิดคนเข้ามา
ครับ
เราเห็นข้อมูลแต่เราไม่เคยรู้ข้อเท็จจริง
ครับ
อืม
ครับเพราะชีวิตเนี่ยจริง ๆ มันสำคัญที่สุด
อืมอืม
นะครับทุกคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมคนรวยมีความสุขทำไมคนรวยมีความทุกข์ทำไมคนจนมีความสุข คนจนมีความทุกข์มันไม่เกี่ยวกับรวยจน
ครับ
มันเกี่ยวกับว่าเขารู้จักตัวเขาแค่ไหน
และจิตใจของเขาด้วยนะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ และสำคัญที่สุดถ้าเขามองดีๆเนี่ยไอ้เงินที่เขามีหรือเงินที่เขาไม่มีเนี่ยไม่สำคัญเท่าลมหายใจเขาเลย ถ้ามันขาด
ครับ
อืม
เมื่อไหร่เนี่ย จบเลย
ครับ
นะครับ ทุกอย่างเอาคืนกลับไปที่ดินหมดเลย
แต่ว่าทีนี้ด้วยความที่อาจารย์ใช้คำว่าทาโร่หรือทารอตต่อท้ายเนี่ยนะครับคือคนไทยพอพูดคำว่าทาโร่ปุ๊บเนี่ยก็จะนึกถึงการดูดวงเป็นหลักอาจารย์ฮะ
ดูดวง อันดับแรก
ครับ
แต่ว่า
เลย
ทารอตของอาจารย์เนี่ยคืออะไรฮะ
อ่านว่าทาโร่นะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับทาโร่ของผมเนี่ยมันเป็นการ
ทาโร่เนี่ยนะครับ
ไม่ได้อยู่กับความเชื่อแต่อยู่กับการตื่นรู้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงเรื่องดวงเนี่ยมันเป็นเรื่องของความกลัวเล็ก ๆ ซ่อนอยู่ แล้วเป็นความหวังที่มีอยู่นะครับ แต่ทาโร่ของผมเนี่ยคือการรู้ว่าเป้าหมายของชีวิตเนี่ยมันคืออะไรหลังจากที่เรารู้จักตัวเราเองแล้วนะครับเสร็จแล้วเมื่อเรามีเป้าหมายเสร็จแล้วเนี่ยมันก็คือวิธีการไปสู่เป้าหมาย
อืม
ในเชิงปัญญาก็คือเมื่อไปถึงเป้าหมาย หรือกำลังดำเนินทางไปสู่เป้าหมายเนี่ยเราต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย
เหมือนพาหนะไหม
ค่ะ อืม
ก็เหมือนทุกอย่างนะครับที่สามารถพาไปสู่เป้าหมายได้
ครับ
อืม
นะครับ แต่งหน้าก็ต้องใช้เครื่องสำอาง
อืม
ทานข้าวก็ต้องมีช้อนส้อมปรุงอาหารก็ต้องมีวัตถุดิบ นะครับ การไปถึงเป้าหมายตรงนั้นเนี่ย มันสำคัญมากก็คือว่าส่วนใหญ่เราจะหลงทางซะก่อน เราจะหลงไปกับความกลัวความเชื่อแล้ววิ่งออกไปนอกเส้นทาง
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งนั้นมันคือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวชีวิต
อืม
แต่จริงๆเนี่ยสิ่งที่ยึดเหนี่ยวชีวิตที่เราคิดว่ามันยึดเหนี่ยวเนี่ยไม่เคยยึดเหนี่ยวเราได้เลยมันคือสิ่งที่ขังอิสรภาพภายในใจเราทั้งหมดเลย
อืม
เพราะเราขังด้วยความกลัว
ครับ
ทำยังไงอะฮะถ้าเราเอาเชือกผูกคอแล้วบอกว่าเราวิ่งไปจนสุดทางปั๊บเนี่ยเราคืออิสรภาพไม่ใช่หรอกพอมันถึงสุดทางปั๊บมันตีลังกากลับมาเลย
อืม
เขาโดนเชือกดึงเอาไว้
เพราะผูกเชือกดึงเอาไว้ตัดเชือกสิฮะแล้วไม่ต้องยึดมั่นเข้าใจตัวเองเข้าใจจิตใจตัวเองโลกที่มันวุ่นวายเนี่ย
อืม ค่ะ
เราปล่อยวางภายในแล้วก็จัดวางภายนอกให้มันสมดุล
อืม
อืม
ชีวิตทุกวันนี้มันอยู่ได้เพราะว่ามันอยู่ไปตามความคิดไม่ได้อยู่ตามความเข้าใจชีวิตมันถึงร้อนเนี่ยฮะเป้าหมายของชีวิตคนเราที่แท้จริงเนี่ยมันคือความร่มเย็นในใจ
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ความร้อน
อืม
ถ้าร่มเย็นในใจเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ได้
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลมหายใจนี่สำคัญต้องกลับมาดูละ
อืม
ครับ
แล้วบรรดานักสะสมที่เขาได้เก็บสะสมบรรดาไพ่ทาโร่เหล่านี้ไปเขาจะเอาไปใช้ประโยชน์ในด้านไหนบ้างคะ
ผมแต่ละคนผมไม่ทราบเหมือนกันนะบางคนเขาก็สะสมในเชิงที่มันมีราคาบางคนก็ชอบภาพ
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะว่างานอาร์ตของศิลปินเนี่ยแม้แต่ซาวาดอร์ดาลีเนี่ยฮะคนก็เอาภาพมาทำไพ่จะไปซื้องานสะสมเนี่ยมันค่อนข้างแพง
อืม อืม
ก็ซื้อเป็นไพ่ไพ่ก็เป็นอะไรที่เล็กๆสามารถติดตัวเราไปได้ทุกที่ เหมือนกับว่าเราซื้อ
อืม
GPS ฮะ สำหรับติดรถยนต์ใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
จริงๆเราก็ต้องเป็นคนตัดสินใจว่าเราจะไปที่ไหนแต่ว่าตัวนั้นมันจะบอกเส้นทางเรา
อืม
เราจะไปหรือไม่ไปก็ได้
ค่ะ
อืม
แต่มันอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันรู้แล้วว่าเราไม่หลงแล้วล่ะ นะครับจะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นไพ่เล็กๆก็ง่ายต่อการที่เราจะติดตัวไปที่ไหนก็ได้
อืม อืม
ส่วนไพ่ใหญ่ๆก็สำหรับคนที่เป็นสวนิดนึง
ครับ
สวย
ก็มองง่ายหน่อย
อ๋อ
ได้เห็นชัดเจน
ครับ
ชัดเจนไหม
ไอ้อย่างนี้เป็นไซส์ปกติทั่วไปเลยถ้าสมมติว่าหยิบมาหนึ่งใบจะสามารถบ่งบอกอะไรภายในใจเราได้แนวทางในชีวิตของเราได้
ก็ถ้ากระจกเนี่ย
อืม
มันส่องหน้าเราตอนเช้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ทาโร่เนี่ยที่แท้จริงเนี่ย มันส่องใจเรา
อื้อฮือ
อืม
นะครับทุกๆเช้า
งั้นเดี๋ยวปามลองหยิบมาดูว่าในใจที่แท้ๆวันนี้เป็นยังไงบอกได้ไหมคะ
ผมจะต้องบอกได้เอาไปว่าผมดูเป้าหมายให้คุณปรางดีกว่าว่าทำยังไง
ค่ะ
ครับ
โอเค
สิ่งที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จนะครับ
ไหนคุณปาล์มลองดูสิฮะ
ค่ะหนึ่งใบบอกได้เลย
ครับหนึ่งใบได้เลย
เหมือนกระจกสะท้อน
นะคะ
นะครับตัว
ใจ
อืม
นี้เนี่ยชื่อไพ่โอโชนะครับศิลปินก็คือพาเมล่า
ค่ะ
แพทมานะครับ
ครับ
เป็นแพทมา นะครับเป็น ก็จะบอกถึงว่าเราจะเห็นนกใช่ไหมครับที่มันบินออกนะครับบอกว่าทำยังไงเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
คุณปราง
ปาล์ม
คุณปาล์มนะครับจะประสบความสำเร็จในที่ตั้งใจได้ก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องทำลายกรงที่ขังอิสรภาพเนี่ยออกไป
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วก็ประชาชนหรือคนที่ก็จะบินเข้ามา
อืม
นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรากับเขาเนี่ยเหมือนกัน การที่คนเข้าถึงเราไม่ได้ก็เกิดจากกรงกรงนี้ก็คืออัตตาที่เราสร้างขึ้น
อืม
หรือภาพที่เราสร้างขึ้นสังเกตไหมฮะทำไมดาราบางทีคุยกับคนไม่ง่ายแต่ทำไมตลกเนี่ยเข้ากับชาวบ้านได้
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่ามันใกล้กว่าไงเราทำลายกรงตรงนี้ไม่ได้เมื่อไหร่คนมาเอง
อ๋อ ครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เขาจะมาเนี่ยเขามาด้วยความเข้าใจชีวิตมารู้ว่าเรามีอะไรที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับเพราะฉะนั้นง่ายที่สุดก็คือตอนเช้าเราตื่นมาเนี่ยเราบอกว่าวันนี้เราไม่เอาเรื่องไม่สบายใจมาคิดละเราจะมีความสุขนะฮะคนที่ทุกข์เราเอาความทุกข์เข้ามาแล้วเราหายใจออกไปเป็นความเมตตาแล้วดูแลเขาแล้วให้รู้ว่าแต่ละวันเนี่ยมันมีความสุขมากๆแหละ
อืม อืม
ค่ะ
แต่เราไม่หลงกับความสุขนะ ถ้าเราก็รู้ต่อว่าในแต่ละวันเนี่ยเราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะจบสิ้นเมื่อไหร่
ครับ
เราจะทำทุกอย่างให้กับคนที่มาหาเรา สุดหัวใจของเรา
โอ้โหความหมายลึกซึ้งมาก
อืม ลึกซึ้งยิ่งกว่า
ไพ่หนึ่งใบนะฮะ
แต่ละใบทั่วไปอีก
ครับคุณผู้ชมจะสามารถไปชมไพ่ทาโร่ชุด Crazy Wisdom Tarot ได้ที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงครับอาจารย์
สำหรับคนไทยเนี่ยนะครับถือว่าโชคดีมากนะครับก่อนที่เราจะไปจัดงานที่เยอรมนีนะครับที่พี่โกะจะไปเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยให้เรานำไพ่ต้นฉบับเนี่ยฮะไปแสดงที่งานนะครับแล้วก็ในงานนี้นะครับ
อืม
การจำหน่ายภาพต้นฉบับนะฮะขออนุญาต
ครับ
ดูนิดหนึ่งนะครับ
อ่า นี่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้เนี่ยก็จะนำเงินทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะครับไปช่วยเหลือวัดไทยที่ไฟไหม้ที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่า พี่โกะก็มีความตั้งใจนะครับและยังมีอีกหลายที่เช่นเราไปช่วยผู้ป่วยที่ เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ครับ
นะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยผมว่าไปถึงตรงนั้นเลยง่ายดีมันไม่ต้องมีพิธีอะไรมาก
อืม
ถ้าเราผ่านขั้นตอนมันช้ามันต้องกรองเยอะ
อืม ครับ
ถ้าเราอยากจะช่วยก็ช่วยสิจะต้องสร้างเงื่อนไขอะไรมากมาย
ค่ะ
อ๋อได้บุญด้วยนะฮะ
นะครับ ครับ
อืม
หอจดหมายเหตุพุทธทาส
อินทปัญโยครับ
ครับก็อยู่แถวแถว
สวนรถไฟครับ
ส่วนรถไฟ
สวนรถไฟจตุจักรนี่เองนะครับ
ครับ
จตุจักร
ครับ
ตั้งแต่วันนี้1กรกฎาคมจนถึง31กรกฎาคมเลย
อืม
ใช่ครับวันนี้เตรียมงาน
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่วันที่ 4เปิดงาน
อืม อ๋อเปิดวันที่
อ๋อวันนี้เตรียมงานก่อน
วันที่ 4เปิดงานนะครับแล้วก็คนที่ไปนี่ก็พี่โกะมีไพ่ให้
สี่ ค่ะ
ครับ
มีภาพให้เลยภาพ
มีภาพให้ด้วย
มีภาพให้ด้วยทุกคนครับ
ให้ด้วย
อ๋อ
เหมือน เรามีภาพ
ครับ
เป็นภาพพิมพ์เนี่ยให้กับทุกคนเลยใหญ่เท่านี้แล้วก็
ค่ะ
อืม
ใส่ซองปิดทึบไว้
ครับ
ใครไปเนี่ยคุณต้องไม่รู้ว่าคุณได้อะไร
อืม
คุณต้องไปเปิดเองแล้วก็ใช่ครับบ่ายสองครับ
อ๋อ ไปเซอร์ไพรส์กันหลังจากกลับไป
แล้วแต่ดวงของคนนะฮะแล้ว
เปิด
ค่ะ
บอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าไพ่ทาโร่ชุดนี้เพิ่งจัดทำเสร็จเมื่อคืนนี้เองใช่ไหมฮะ
นี่ได้นอนยังครับยังนะยังไม่
5 ทุ่ม 5 ทุ่ม
5 ทุ่ม
นอน
เมื่อคืน
มีคนทำยังไม่ได้นอน
แสดงว่ายังไม่มีใครเห็นมาก่อนเลยนะ
ครับ
ค่ะ
5 ทุ่มเมื่อคืน
5 ทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปดูกันนะครับที่หอจดหมายเหตุพุทธทาสนะครับอยู่แถวๆสวนรถไฟตั้งแต่วันที่4กรกฎาคมจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ถาวรแล้วก็อาจารย์ชุมพลนะครับขอบคุณ
ค่ะขอบพระคุณ
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ตอนนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตามข่าวข้นกีฬาเข้มค่ะ